หลับตาลง หายใจเข้ายาวๆลึกๆ หายใจออกช้าๆเบาๆ ปล่อยวางความเหน็ดเหนื่อย ความทุกข์ใจ และความกังวลทั้งหมด วางมันลงชั่วขณะนี้ ตอนนี้คุณกำลังเดินเข้าสู่พื้นที่แห่งความสงบ พื้นที่ที่จะปลดปล่อยกรรมเก่า และคืนอิสระให้หัวใจของคุณ ทุกสิ่งที่เป็นเวรเป็นกรรม จะค่อยๆสลายหายไป ทุกพันธนาการที่ผูกมัดกำลังจะหมดสิ้นลง และสิ่งดีงามกำลังจะเดินทางเข้ามาแทนที่
โอมเมตตาจิตตัง ปรานาวรามะ อโหสิ อโหสิ พลังจักรวาล กำหนักสลายหายไป ความทุกข์ดับสิ้น เหลือไว้เพียงความรักและแสงสว่าง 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 โอมเมตตาจิตตัง ปรานาวรามะ อโหสิ อโหสิ พลังจักรวาล กรรมหนักสลายหายไป ความทุกข์ดับสิ้น เหลือไว้เพียงความรักและแสงสว่าง
บทสวดนี้เป็นประตูสู่การปลดปล่อย โอม เมตตาจิตตัง คือการเปิดพลังเมตตาในจิตใจ ปรานาวรามะ คือการเชื่อมลมหายใจของคุณ เข้ากับพลังชีวิตแห่งจักรวาล อโหสิ อโหสิ คือการประกาศว่า กรรมเก่า กรรมหนัก ความทุกข์ทั้งหลายได้สิ้นสุดลงแล้ว ความโกรธ ความอาฆาต ถูกเปลี่ยนเป็นพลังบุญ และเมื่อเสียงสวดนี้ดังก้องในใจคุณ คุณจะรู้สึกเหมือนปล่อยก้อนหินหนักที่แบกไว้ทั้งชีวิตลงสู่พื้น เบา อิสระ และคลายพันธนาการทั้งปวง ลองนึกภาพ คุณกำลังลอยอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าแห่งจักรวาล รอบตัวเต็มไปด้วยหมู่ดาวเปล่งประกาย แสงทองจากเบื้องบนค่อยๆส่องลงมา ห่อหุ้มร่างกายคุณด้วยความอบอุ่น คลื่นกรรมเก่าที่เคยถ่วงใจกำลังสลายไปทีละน้อย ความเศร้า ความเจ็บปวด ความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ค่อยๆหายไป เหมือนหมอกที่จางหายไปยามเช้า และแทนที่ด้วยความเบา ความสบาย ความรู้สึกเหมือนคุณได้เกิดใหม่อีกครั้ง ชีวิตที่ปลอดโปร่ง ไร้พันธนาการ และพร้อมรับสิ่งดีที่กำลังจะมา
ทุกถ้อยคำที่คุณฟังกำลังชำระล้างพลังลบในจิตใจ กรรมหนักกำลังสลายไป เวรกรรมทั้งหลายหมดสิ้นแล้ว สิ่งที่เหลือคือความรัก ความเมตตา และความสงบ พลังงานใหม่ที่บริสุทธิ์กำลังเติมเต็มหัวใจคุณ
บัดนี้ หัวใจของคุณได้ถูกปลดปล่อยแล้ว ความทุกข์ได้ดับสิ้น เวรกรรมทั้งหลายได้ถูกอโหสิ ตั้งแต่วินาทีนี้ ขอให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยสิ่งดีงาม พบแต่ความสุข ความสงบ และความสว่างในทุกเส้นทาง หลับตาลง พักผ่อนอย่างสงบ แล้วตื่นขึ้นมา ด้วยหัวใจใหม่ที่บริสุทธิ์ สาธุ